สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำอะแดปเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจาก dpower นะครับ รุ่น QA10 ตัวนี้เป็นเซตนะครับ เป็นอะแดปเตอร์ PD พร้อมด้วยสาย PD นะครับ ปลายสายด้านหนึ่งเป็น Type C ปลายสายด้านหนึ่งเป็นพอร์ต Lightning นะครับ ตัวนี้เหมาะสมอย่างยิ่งเลยสำหรับใครที่ใช้ iPhone 8 เป็นต้นไปนะครับ เพราะว่ามีระบบชาร์จเร็วสูงสุดถึง 20 วัตต์นะครับ สามารถชาร์จ iPhone ตั้งแต่ 0 จนถึง 50% ภายใน 30 นาทีครับ แล้วก็ 0 ถึง 80% ภายใน 60 นาทีครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยชาร์จเร็วอย่างไรนะครับ ตัวนี้ก็คือ iPhone X นะครับที่แบตหมดสนิทเลย เปิดกดปุ่มยังไงก็เปิดไม่ติดแล้วนะครับ เพราะว่าแบตหมดเกลี้ยงไม่เหลืออะไรเลยนะครับ เราไปลองใช้ที่ชาร์จรุ่น QA10 ชาร์จดูครับนำสายมาเสียบเข้ากับพอร์ต Type C ก่อนตรงนี้นะครับ ถ้าเราสังเกตสายนะครับ ตัวนี้จะเป็นสาย USB เส้นใหญ่มากนะครับ เปรียบเสมือนท่อน้ำที่มีขนาดใหญ่น้ำไหลได้สะดวก ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ กระแสไฟก็ไหลได้สะดวกทำให้แบตเตอรี่ในเครื่องเต็มเร็วนั่นเองครับ จากนั้นก็เสียบชาร์จกับ iPhone นี่ แล้วก็ จับเวลาให้ดูครับ เดี๋ยววันนี้จะใช้ตัวนี้จับเวลานะครับ แล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ จากอะแดปเตอร์ QA10 ผ่านสายเส้นนี้เข้าไปยัง iPhone ตัวนี้นะครับ เปิดสวิตช์ เริ่ม แล้วเดี๋ยวเราจะทำภาพเร็วให้ดูกันเลยนะครับ ผ่านไป 3 นาทีนะครับ ผ่านไป 3 นาทีชาร์จแบตเตอรี่ได้ 2% แล้วนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ 30 นาที สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้สูงถึง 45% แล้วนะครับ รอดูต่อไปนะครับ ครบ 60 นาทีกดหยุดเวลาไว้นะครับ นี่ครับ ครบ 1 ชั่วโมงแล้วหยุด ไปดูกันนะครับว่าชาร์จแบตเตอรี่ได้ เท่าไหร่นะครับ นี่ 77% นะครับ ตามทฤษฎีบอกว่าต้องได้ 80% ถือว่าใกล้เคียงมากเลยนะครับ เป็นเพราะว่าในอะแดปเตอร์ชุดนี้นะครับ มีชิปจ่ายไฟอัจฉริยะ สามารถรับทราบได้ว่าเราเสียบกับโทรศัพท์รุ่นที่รองรับอยู่หรือเปล่านะครับ อย่างเช่นเราเสียบ iPhone 12 ตัวนี้นะครับ จ่ายไฟสูงสุดถึง 20 วัตต์ เมื่อเราไปเสียบกับ iPhone 11 iPhone X iPhone 8 รุ่นที่รองรับ PD เหมือนกันนะครับ แต่รองรับ PD 18 วัตต์ ก็จะจ่ายไฟออกมาเพียงแค่ 18 วัตต์ครับ ถ้าเทียบกับอะแดปเตอร์ตัวก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ตัวสมัยดั้งเดิมเลย ก็ตัวนี้แค่ 5 วัตต์ ก็สามารถชาร์จได้เร็ว กว่าเดิมถึง 4 เท่าเลยนะครับ QA10 พร้อมด้วยสาย USB PD ตัวนี้เป็นเซตสุดคุ้มเลยนะครับ เพราะว่ามีชิปอัจฉริยะอยู่ภายในทำให้เราชาร์จเร็วกว่าเดิม แล้วก็สายเส้นนี้นะครับ นอกจากชาร์จเร็วแล้วยังสามารถใช้ถ่ายโอนข้อมูลได้อีกด้วย แต่เราจะต้องไปเสียบกับคอมพิวเตอร์ที่ มีพอร์ตแบบ Type C แบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นชุดสุดคุ้มเลยนะครับ ได้อะแดปเตอร์ที่มีความสามารถชาร์จเร็ว ได้สายที่มีความสามารถชาร์จเร็วและถ่ายโอนข้อมูลได้ ตัวนี้ใช้งานได้ตั้งแต่ iPhone 5 6 iPhone 7 iPhone 8 iPhone SE iPhone X iPhone 11 iPhone 12 แล้วก็ iPad นะครับ ทุกผลิตภัณฑ์ของ Apple ที่เป็นพอร์ต Lightning แบบนี้นะครับ ตัวนี้สามารถใช้ชาร์จได้หมดเลยนะครับ แต่การทำงานที่เกิดประสิทธิภาพสูงสุดเลยก็คือใช้ควบคู่กับ iPhone 12 ครับ จะจ่ายไฟสูงสุดที่ 20 วัตต์นั่นเอง สนใจสั่งซื้ออะแดปเตอร์อัจฉริยะรุ่น QA10 แบบเซตตัวนี้นะครับ ได้ที่ตัวแทนจำหน่าย dpower ทั่วประเทศเลยนะครับ